จากตอนที่ผ่านๆมา เราคงรู้กันแล้วว่านอกจากจุดเด่นเพียงข้อเดียว คือเรื่องต้นทุนที่ถูกกว่าโรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆ ซึ่งก็พบว่าไม่เป็นความจริงแล้ว โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยังมีข้อเสียอีกหลายประการ ทั้งเรื่องความปลอดภัย และกัมมันตภาพรังสี ซึ่งตอนที่แล้วเราก็ได้ลงลึกกันไปกับวิธีการจัดการกับเชื้อเพลิงใช้แล้ว อันเต็มไปด้วยสารกัมมันตรังสีสูง แต่สุดท้ายก็ยังไม่พบทางออกระยะยาวที่สามารถมั่นใจได้ 100% ว่าจะปลอดภัยและไม่ก่อผลข้างเคียงอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้นเรายังเหลือสิ่งที่เรียกว่ากากกัมมันตรังสี ขยะจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่รอการจัดการอยู่อีก
กากของเสียนิวเคลียร์เนี่ยมันจะมีความรุนแรงเนี่ยเป็นกัมมันตภาพรังสีเนี่ยไประยะเวลานับเป็นหมื่นปีนะครับแต่ในขณะปัจจุบันเนี่ยการวางแผนในการจัดเก็บกากนิวเคลียร์เนี่ยเรายังวางแผนอยู่ประมาณสัก60 ปีก็คือเก็บไว้ที่โรงไฟฟ้าประมาณสัก60 ปีหลังจากนั้นเรายังไม่รู้ทำยังไงในขณะที่มันมีความเป็นพิษต่อเนื่องต่อไปอีกประมาณสัก เป็นหมื่นปีอย่างเงี้ยเป็นพันปีเป็นหมื่นปีเราจะทำยังไงกับมัน
นั่นน่ะสิครับ เราจะทำยังไงกับมันดี
ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันก็มีกากกัมมันตรังสีอันก็คือว่าเสื้อผ้ามั่งอะไรมั่งที่มันเลอะเนี่ยอันนี้เรียกกากกัมมันตรังสี นะมันต้องมีเลอะมั่งเวลาเราเข้า
ครับ
เปิดฝา reactor มันก็มีแก๊สมีอะไรซึ่งอันน้ำเนี่ยมันก็เปิด
มันอยู่ในรูปของอะไรฮะมันอยู่ในรูปของรังสีหรือว่ามันอยู่ในรูปของรังสีใช่ไหมครับ
รังสีรังสี รังสีรังสีก็ต้องมีตัวรังสีอยู่ ซึ่งมันจะมาเปิดได้ พวกนี้ก็ไปติดอยู่กับผ้าติดกับถุงมือติดอะไรกับพวกนั้น อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นกากกัมมันตรังสี ก็มีทั้งแบบที่เป็นของแข็งและเป็นของเหลว
ไอ้เชื้อเพลิงใช้แล้วไอ้รองเท้าไอ้เสื้อผ้าอะไรนี่มันชักเยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ย จริงๆก็ต้องหาที่เก็บ แต่ถ้าเผื่อว่าแพ็คให้เหลือน้อยๆแล้วก็ เผาให้เหลือผงน้อยๆแล้วเขามีวิธีอันนึงที่ผมไปดูมาเนี่ย เขาเอาผงน้อยๆเนี่ย ซึ่งมันก็จะยังมีรังสีอยู่เนี่ยมาละลายเข้าไปในยางมะตอยใส่ถัง แล้วก็เอาไปฝังใต้ดินได้
ก็แค่ละลายแล้วฝังมันลงไปใต้ดินให้หมด เท่านี้ก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเคยตั้งใจที่จะฝังลงไปใต้ดินนะครับดังนั้นก็ เชื่อว่าจะปลอดภัยแต่ก็ในที่สุดก็ไม่คิดว่าปลอดภัยอีกเพราะว่าไม่รู้จะอะไรมันจะเกิดขึ้นในรอบนับเป็นพันปีหมื่นปีมันจะเกิดการแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกเกิดขึ้นอะไรหรือเปล่าหรือมีคนจะสามารถลงไปเอาอันนี้มาใช้ในการประโยชน์เพื่อการอื่นเช่นการเป็นอาวุธอะไรหรือไม่
ครับ
เพราะว่าถ้าประเทศที่อเมริกาที่มีปัญหาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ก็เก็บเป็นของเหลวเนี่ยใส่ในถังไว้ในใต้ดินมันอาจจะรั่วได้
ครับ
แต่อังกฤษไม่ใช่
ครับ
ที่อังกฤษเขาเอาไอ้กากกัมมันตรังสีที่มันรังสีสูงเนี่ย
ครับ
ไปผสมกับทำเป็นแก้วไง เป็นหลอมเลยกับแก้วก็เป็นแท่งแก้วออกมาเพราะนั้นรังสีสูงก็อยู่ในแก้วนั้น
หรือ เอา ใส่เข้าไปในผงแก้วตอนร้อนๆอยู่ นะให้เจือเข้าไปอยู่ในเนื้อแก้วแล้วก็เอาเม็ดแก้วเนี่ยเม็ดลูกกรวด เอาไปฝังดิน
คือเราก็ต้องเก็บอย่างนี้ไปเรื่อย
ก็เก็บไปเรื่อยๆมันก็จะสลายตัวมันไปเรื่อย
ๆมันอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับเป็นแสนปีเลยเหรอ
โอ้ยเป็นร้อยๆปีไม่เป็นแสนปีมันคืออยู่ยูเรเนียมยังแสนปีเลย
อ๋อครับ
ของในธรรมชาติเป็นแสนปีอยู่แล้วมันก็อยู่ของมันในจะทำอะไรก้อนนี้ก็อยู่ในดินก็เหมือนของที่อยู่ในธรรมชาติ
อ๋อครับ ครับ
ก็อยู่นั่นถ้าในเมื่อของแข็งแล้วก็เก็บไว้ในใต้ดินก็เก็บไว้
ครับ
สมมติว่ามีใครไม่รู้โจรภาคใต้หรืออะไรเนี่ยมาบอกว่าผมขอระเบิด มาฝากไว้ใต้ดินบ้านคุณก็แล้วกันรับรองถ้าคุณไม่ไปยุ่งมันไม่มีปัญหาหรอกนะทุกอย่างมัน แพ็คไว้อย่างดีแล้วนะถ้าคุณไม่ไปยุ่งมันไม่มีปัญหาหรอก นะคุณจะว่าไง คุณจะโอ้ยเชิญครับเชิญครับ ผมเข้าใจดีว่าถ้าไม่ไปยุ่งมันไม่มีปัญหา ผมถามว่าเราเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน คือเรารู้อยู่ว่าถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่เกิดอะไรแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
พูดง่ายๆก็คือยังเสี่ยงอยู่ดี ซึ่งปัจจัยหลักก็อาจจะไม่มีอะไรมากไปกว่าความไม่รู้ของคนเรา
มันเป็นเทคโนโลยีที่มัน เรียกว่ามันไปไกลเกินกว่าขีดความสามารถที่มนุษย์จะควบคุมนะฮะ แล้วก็เราเนี่ยเรามีประสบการณ์กับเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยเพียงแค่ประมาณ60ปีเอง เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคนเนี่ยนะฮะที่อยู่ใกล้และทำงานกับไอ้กัมมันตภาพรังสีเนี่ย หลังจาก100 ปีแล้วมันเป็นยังไง เพราะเรายังไม่มีประสบการณ์
และคงต้องบวกความเสี่ยงเรื่องมาตรฐานเข้าไป ทันทีที่อยู่ในการควบคุมของพี่ไทยเรา เพราะเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ในเรื่องของการสร้างตึกสร้างถนนที่ไม่ตรงสเปค อันเป็นผลจากการคอร์รัปชันและทำงานไม่เป็นระบบ ซึ่งถ้าต้องให้มาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เกรงว่าอาจจะต้องเตรียมงบสำรองไว้อีกก้อนก็เป็นได้
แต่แล้วเราต้องคิดถึงว่าการสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่เหมือนการสร้างถนนสร้างสนามบินนะ
ครับ
มันไม่สร้างบ้านนะมันต่างกันเยอะเลย
ครับ ครับ
กว่าจะได้ขั้นตอนแต่ละอันแต่ละอันนี่มันมีมาตรฐานในการควบคุมแต่ไม่ใช่คนคนเดียวคุม
ครับ
ไม่ใช่อย่างของเราเนี่ยนะ
ครับ
วิศวกรโครงสร้างมาดูเมื่อไหร่
ครับ
บางทีสถาบันนี่เจาะเองทำเองคำนวณเองทุกอย่างลองดูที่สร้างบ้านนะ
ครับ ครับ
เราไม่ได้ทำตามมาตรฐานนี่ UN มาคุมนะ
ครับ
คือการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของ UN
ครับ
สมมติเราเริ่มก่อสร้างเขามาดูพอสร้างเสร็จเนี่ยจะเอาเชื้อเพลิงมาใส่เนี่ย
ครับ
เขาก็จะต้องมาขอดูว่าความปลอดภัยเนี่ยมีแค่ไหน
ครับ
ต้องมาดูอีก
นิวเคลียร์นี่เนื่องจากมันก็ต้องยอมรับว่ามันมีอันตรายอะไรอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันต้องเตรียมเรื่องอื่นประกอบไปด้วย
ครับ
ที่เรียกกันว่าโครงสร้างพื้นฐาน เช่นต้องมีระบบกฎหมาย
อืมอืม
ที่ชัดเจนรัดกุมแล้วก็ได้มาตรฐานสากลต้องมีองค์กรมีสถาบันมีคนที่มีความรู้เทคโนโลยีและในที่สุดก็ต้องคือคนต้องมีกำลังคนด้านต่างๆทั้งด้านกฎหมายก็ดีด้านเทคโนโลยีก็ดีด้านกำกับก็ดีเนี่ยให้เพียงพอกับการใช้พลังงานนิวเคลียร์ได้อย่างปลอดภัย
ความพร้อมของบุคลากรที่จะมาทำงานเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยซึ่งเราไม่ได้มีการเตรียมตัวกันมานะครับคนที่จบปริญญาเอกจบปริญญาโทเรื่องนิวเคลียร์บ้านเราก็ยังมีอยู่น้อยมากนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะมีแต่มันไม่ได้มากพอที่จะมาเดินเครื่องเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือมาดูแลความปลอดภัยในเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ครับ
เราถึงต้องเริ่มแต่เริ่มต้นนะเราต้องมีบุคลากรต้องเริ่มต้น
ครับ
อย่าลืมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สร้างโรงนะคนตั้ง800ถึง 1,000 คน
ครับ
เราต้องเริ่มพัฒนาคนของเรา
ครับ
กลายเป็นว่าต้องมีภาระใหม่ในการเตรียมความพร้อมของคนและสังคม เพื่อมาอุดจุดอ่อนอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นของบ้านเราโดยเฉพาะ นั่นคือความไม่พร้อมต่อเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ซึ่งการจะทำให้ทุกอย่างพร้อมภายใน 10 ปี คงไม่ใช่เรื่องง่าย หากไม่ใช้งบประมาณมหาศาล คำถามคือ ถ้าลองมองย้อนกลับไปยังจุดแรก เราสนใจนิวเคลียร์เพราะมันถูกไม่ใช่เหรอ และในเมื่อมันไม่ถูกอีกต่อไป แถมยังสร้างภาระให้เราอีกมากมาย เราจะยังควรเลือกมันอีกเหรอ
คนธรรมดามาทำงานไม่ได้หรอก
ครับคือต้อง UN มาคุม
UN มาคุมแล้วเราคนของเราก็ต้องฝึก
ครับ
ต้องรู้จักเขาเรียกว่าต้องมี safety culture
ครับ
เราต้องรู้ว่าเป็นคนที่เราจะทำงานนี้เพื่ออนาคตไม่ใช่ว่าโรงงานนี้ทำหนเดียวแล้วเลิก
ครับ
โรงงานนิวเคลียร์พอสร้างพับหยุดไม่ได้แล้วต้องสร้างไปเรื่อย
และนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราเลือกนิวเคลียร์ เมื่อนั้นเราจะต้องอยู่กับมันไปตลอด เป็นการสมรสที่หมดสิทธิ์หย่า ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของพลังงานชนิดนี้บอกเราว่า เราไม่มีโอกาสให้ตัดสินใจผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
มันเป็นเรื่องที่ต้องถือว่าประชาชนทั้งประเทศมีส่วนได้เสีย
อ่าใช่
เพราะว่าไอ้อันตรายหรือความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นของประชาชนทั้งประเทศ ความจริงมันไม่ใช่เฉพาะประเทศเราด้วยประเทศอื่นก็มีส่วนได้เสียกับเราด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ฮะ แต่เอาละไม่ต้องไปพูดประเทศอื่นในคนไทยด้วยกันเนี่ยก็มีส่วนได้เสียเพราะฉะนั้นต้องมาพูดกันนะว่าไอ้การที่จะเปิดประตูนิวเคลียร์หรือไม่เปิดประตูนิวเคลียร์เนี่ยต้องพูดจนกระทั่งให้ขาดไปในประเทศนะ
แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดในขณะนี้นี่คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือระบบหรือคนที่เกี่ยวข้องกับระบบเนี่ยมีทัศนคติ นะที่จะไปในทางที่อยากจะได้นิวเคลียร์
อืม
อยากจะได้ โรงไฟฟ้าถ่านหินตลอดเวลา
อืม
แล้วทุกอย่างอยู่ในมือเขา
ต้องถามว่าประโยชน์ของประเทศในระยะยาวคืออะไรนะ
อืมครับ
แล้วผมจะตั้งประเด็นอย่างนี้เลยนะว่าถ้าไม่คิดเรื่องพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยอาจจะเป็นการคิดอย่างไม่รับผิดชอบต่ออนาคตพลังงานของประเทศนะครับ
ครับ
อย่างที่เรียนนะว่าระยะสั้นไม่มีความจำเป็น
อืม
อีก 15-20 ปีเราไม่คิดนิวเคลียร์ก็ไม่มีความจำเป็นแต่ถ้ามองยาวๆแล้วทางเลือกของประเทศเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะฮะ คนอีก30 ปี 40 ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
ราคาค่าไฟฟ้าที่ใช้เป็นอย่างไร
การแก้ปัญหาเรื่องความต้องการไฟฟ้าเนี่ยมันมีวิธีแก้ต้องหลายวิธี มีทางออกมากมายนะฮะที่เราบอกได้เลยว่าทุกมิติเนี่ยเปรียบเทียบกับเรื่องนิวเคลียร์ที่เขาข้อด้านบวกของเขาเนี่ยเราก็ตอบคำถามได้ว่ามันมีด้านอื่นที่ดีกว่านะแล้วผมถามว่าเรากำลังคิดจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
เออเออ
ซึ่งถ้าเราบอกว่าถ้าเราทำกันเต็มที่เนี่ยไม่รู้อีก15ปีจะได้ใช้หรือเปล่า อันนี้คือฟังจากกรรมการเองพูดใช่ไหมฮะเขาพูดว่าอีก15ปีไม่รู้ว่าจะทำเสร็จหรือจะได้ใช้หรือเปล่านะฮะ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะฮะ15ปีนี้สำหรับการพัฒนาเทคโนโลยี ทางด้านพลังงานที่สะอาดเนี่ย มันจะเป็นคำตอบให้คุณละไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลา
คิดเรื่องนั้น
ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินนะทำไมคุณต้องไปเสียเวลาและเสียเงินกับ เทคโนโลยีแบบไดโนเสาร์
ถึงตรงนี้แล้วเป็นไปได้ไหมที่เราจะลองกลับไปมองพลังงานง่ายๆใกล้ตัวที่เรารู้จักมันดีก่อนที่จะมุ่งหน้าไปหาสิ่งที่ยังคลุมเครือ สัปดาห์หน้าครับ เราจะมาดูกันว่าของรอบๆตัวเรามีอะไรกันบ้าง